อ่ะเดี๋ยวให้ไปทำนี่เขาอยู่นี่ สามสิบวิเดี๋ยวก่อนนะสามสิบวินะห้าสี่สามสองเริ่ม จับนะอย่าล้วงจับ สามสิบวิ คึบคึบ เก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่สาม สองหนึ่งหมดเวลา ลืมตาได้ ทำตาม ผิดไปนิดนึงเอาขอไม่หน่อยขอไม่
หยวน
ใช่ไหม
หยวนไหมหรือว่าแบบ
หยวนไหมอ่ะ
อยากให้หยวนไหมคะ
หยวนไหม ทำคนที่ทำคนที่คนที่แพ้จะต้องทำ
ไม่หรอ
ทำท่าตามอีโมจิ ไม่หยวนงั้นถือว่าแพ้ ไม่เหมือนไม่เหมือน
ผิดไปนิดเดียวเองเมื่อกี้ออมทำมือแบบนี้
อ่ะให้ดูให้ดู original ให้ดู original ดูที่มือดูที่มือ ผิดไปนิดเดียวค่ะ